ผลงานการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด ทีมงาน โกลด์ เอ็นจิเนียริ่ง แอนด์ เซอร์วิส จำกัดจังหวัดอุดร ดำเนินการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดครบวงจร พร้อมเดินท่อร้อยสายไฟเหล็กหนา IMC เพื่อความแข็งแรง ทนทาน และปลอดภัยในการใช้งานระยะยาว สำหรับรายละเอียดงานจะมีดังนี้นะครับ คือ หนึ่ง เดินท่อร้อยสายไฟเหล็กหนา IMC ทั้งระบบ เพื่อป้องกันการกระแทกและการกัดกร่อน สอง ติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ความละเอียดสูง รองรับการดูภาพผ่านมือถือแบบเรียลไทม์ สาม เดินสายสัญญาณและสายไฟตามมาตรฐาน วสท สี่ ยึดท่อและกล้องอย่างเรียบร้อย สวยงาม เหมาะกับงานภายในอาคารและภายนอกอาคาร ห้า ทดสอบระบบภาพและการบันทึกการทำงานก่อนส่งมอบงาน สำหรับผลลัพธ์ที่ได้ในงานนี้นะครับ ก็คือ ระบบกล้องวงจรปิดสามารถทำงานได้อย่างเสถียร ภาพชัดทุกมุมกล้อง ครอบคลุมพื้นที่ที่ต้องการ พร้อมความแข็งแรง ปลอดภัย